สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้นะครับจ้องชาวไร่ก็จะพาคุณผู้ชมมาติดตามความคืบหน้านะครับในการใช้งานผลิตภัณฑ์ของบาก้านะครับไม่ว่าจะเป็นยาคุมยาฆ่ากำจัดวัชพืชนะครับหรือว่าจะเป็นในส่วนของเอ่อการใช้ปุ๋ยหรือสารอื่นๆนะครับก็โดยที่แปลงนี้นะครับเราก็ใช้ยาคุมวัชพืชนะครับตอนนั้นเราใช้เป็นเพนดิเมทาลินเนาะ ก็ตัวนี้อายุการใช้งานมันก็จะคุมได้ สามเดือนนะครับโดยประมาณทีนี้ตอนนี้ณปัจจุบันตอนนี้เราคือครบสามเดือนแล้วนะครับปกติแล้วเมื่อครบสามเดือนแล้วเนี่ยเราก็จะต้องมาทำการกำจัดหญ้านะครับพร้อมกับพรวนดินนะครับทีนี้ในขั้นตอนการพรวนดินเนี่ย เราก็จะใช้เป็นรถไถเนาะ แล้วก็ธรรมดาเราจะต้องฝังปุ๋ยลงไปด้วยแต่ว่าเนื่องจากครั้งนี้เนี่ยเราใช้เป็นผลิตภัณฑ์เป็นบาก้าคอมเพล็กซ์นะครับเป็นปุ๋ยที่ ค่อนข้างที่จะปลดปล่อยช้านะอายุค่อนข้างจะนานคือทางบาก้าเนี่ยเขาก็บอกว่ามันสามารถที่จะอยู่ในดินได้เป็นระยะเวลาถึงห้าเดือนเลยทีเดียวครั้งนี้แทนที่ว่าผมจะต้องฝังปุ๋ยลงไปด้วยผมก็เลยไม่ต้องฝังแล้วครั้งนี้ผมก็เลยทำการพรวนดินธรรมดาอ่ะก็เป็นอย่างนี้นะครับนี่คือลักษณะของดินที่ผมพรวนไว้ ก็จะเป็นอย่างนี้ อ่านี่คือพรวนดินไปโดยที่ไม่ใส่ปุ๋ยนะเราก็ใช้รถไถในการ ขับ เอ่อแล้วก็ลาก เป็นริปเปอร์อ่า แล้วก็พรวนดินไปเลยนะครับ ซึ่งธรรมดาแล้วเนี่ยผมก็จะเรียกว่าการพังหลังร่องหรือล้มหลังร่องแหละแต่ว่าอันนี้ไม่รู้ว่าที่แต่ละที่จะเรียกเหมือนกันหรือเปล่านะทีนี้จากการที่ผมมาดูอ้อยนะครับนี่อ่าตอนนี้เราให้ดูอ้อยเลยแล้วกันว่าลักษณะอ้อยที่ได้เป็นอย่างไรนะครับอันนี้เป็นปุ๋ยรองพื้นเป็นบาก้าคอมเพล็กนะครับบอกชื่อผลิตภัณฑ์เขาหน่อย บาก้าคอมเพล็กนะสูตรก็ยี่สิบสี่แปดเจ็ดนะครับ อ้อยที่ได้ก็จะเป็นแบบนี้ อ่าแล้วสิ่งที่ผมใช้ร่วมด้วยในครั้งนี้ก็คือเป็นผลิตภัณฑ์ในการดูดซับ เก็บกักความชื้นนะครับก็เป็นรีออนนะครับ ชื่อผลิตภัณฑ์ก็คือรีออน ตัวนี้เนี่ยคุณสมบัติของเขาคือช่วยในการ เก็บกักน้ำนะครับให้มันอยู่ในดินได้นานขึ้นรักษาความชื้นได้มากขึ้นการที่เขาเก็บกักน้ำเนี่ย เขาก็ไม่ได้เก็บแต่น้ำอย่างเดียวเขาก็เก็บเป็นปุ๋ยเขาก็ดูดซับไปไว้ในตัวด้วยเพราะฉะนั้นหมายความว่าสองตัวเนี้ยควบคู่กันเนี่ยมันจะทำให้อ้อยเราเนี่ยมีระยะการกินปุ๋ยที่ยาวนานขึ้น ก็จะลดการใช้ปุ๋ยได้จากการที่เราจะต้องใช้ถึงสามครั้งต่อปีก็จะลดเหลือสองครั้งนะครับการลดปุ๋ยได้เนี่ยมันไม่ใช่ว่าเราจะลดแต่ค่าปุ๋ยนะค่าแรงในการใส่ปุ๋ยรวมถึงค่าสูญเสียเวลาที่เราสามารถไปทำอย่างอื่นได้เนี่ยมันก็จะช่วยลดลงด้วยเช่นกันอีกทั้งเมื่อเรามาดูพิจารณาดูจากอ้อยแล้วเนี่ย ตอนนี้ก็คือลักษณะอ้อยคือดีมากนะครับ การเจริญเติบโตดีนะครับกอ อะไรเงี้ยดูแน่นนะครับ ใบเขียว ผมเชื่อว่ามันก็ส่งผลอยู่ เพราะว่าแปลงนี้เนี่ยธรรมดาแล้ว มันก็จะไม่ค่อยได้งามขนาดนี้นะ แต่ปีนี้นี่คือค่อนข้างที่จะเรียกว่าดีมาก โดยที่ที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ให้น้ำไปตอนปลูกก็คือเราต้องมีน้ำอยู่แล้วนะครับหนึ่งครั้ง แล้วก็เรามาให้น้ำอีกครั้งหนึ่งตอนนั้นก็คือเดือนเมษายน ซึ่งอากาศมันแห้งมากแล้งมาก เราก็เลยมาให้น้ำตอนเดือนเมษาไปอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเรายังไม่ได้ให้น้ำแบบจริงจังอีกเลยนะครับ ก็มีเพียงแต่ว่าอาจจะมีฝน มาช่วยบ้างนะครับ ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยฝนจะมาช่วยให้เราก็สองครั้งนะครับ ก็เป็นปริมาณที่เรียกว่าโอเค พออยู่ได้ แล้วก็เรื่องดินลักษณะดินอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูเมื่อวานผมมาแล้วทีนึง ผมก็มาถ่ายเก็บไว้ว่าเออลักษณะของดินเนี่ยเมื่อ เอ่อรถไถมันคุ้ยออกมาแล้วอ่ะลักษณะดินที่ขึ้นมาเนี่ยตาที่ดินที่พลิกขึ้นมาเนี่ยนะครับมันค่อนข้างที่จะมีความชื้นอยู่ข้างล่างพอสมควรนะครับ อันนี้ก็คาดว่าน่าจะเป็นผลมาจาก การใช้ผลิตภัณฑ์ลีออน ซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราให้น้ำตามปกตินะครับลีออนเนี่ยน่าจะช่วยเก็บน้ำให้เราเนี่ยได้ประมาณสองเดือนได้เลยนะครับ เรียกว่าช่วยยื้อเวลาให้เรามีเวลาไปทำอย่างอื่นได้บ้างไม่ใช่ว่าจะต้องมาไล่เก็บแต่น้ำอย่างเดียว ก็เรียกว่าเป็นตัวช่วยที่ดีนะครับ ก็เอาละมาอัปเดตให้คุณผู้ชมดูนะครับ ว่าการใช้งานของเราเป็นยังไง เพราะว่าหลังจากนี้แล้วเนี่ยผมก็จะต้องมาทำการคุมวัชพืชต่อนะครับ คือตอนนี้เราพลิกหน้าดินและยาเก่าคือหมดสภาพไปแล้วพลิกหน้าดินก็แล้ว ก็ต้อง คุมวัชพืชต่อนะครับ คือการปลูกพืชเนี่ยถ้าเราเอาวัชพืชอยู่เนี่ยมันค่อนข้างที่จะช่วยอะไรได้หลายอย่าง เดี๋ยว step ต่อไปผมก็ถ้ามีฝนมาช่วยผมก็จะไม่ต้องให้น้ำนะครับ แต่ถ้าไม่มี ผมก็ต้องให้น้ำให้ดินมันชื้นก่อนนะครับ หลังจากนั้นผมอาจจะใช้เป็นยาคุมวัชพืชที่เป็นตัวบิคาโน่นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะมีระยะเวลาในการคุมที่ยาวนาน ก็คาดว่าผม คุมยากครั้งที่สองแล้วเนี่ยก็ครั้งสุดท้ายแล้ว ที่เหลือก็รอยาวยันตัดเลย เพราะว่าบิคาโน่เนี่ยคุมได้ ห้าหก เดือนเลยทีเดียวอ่ะก็ให้ดูอีกครั้งแล้วกันนะครับ ว่านี่คือลักษณะของอ้อยอายุสามเดือนนะครับ เดี๋ยวต่อไปพอผมจะมาคุมวัชพืชอะไรแล้วเดี๋ยวผมมาอัปเดตให้ดูอีกทีแล้วกันครับ
วันนี้นะครับผมก็จะพาคุณผู้ชมมาติดตามความคืบหน้าของแปลงอ้อยของผมอีกเช่นเคยนะครับ โดยที่วันนี้เราก็จะมีการติดตามความคืบหน้าในแปลงอ้อยของเรา หลังจากที่เราได้ทำการพรวนดินล้มหลังร่องอ้อยกันไปแล้วนะครับ โดยที่จุดประสงค์ในการพรวนดินในครั้งนี้เนี่ย ก็เพื่อที่ว่าจะทำให้ดินมันฟูขึ้นมา เวลาฝนตก ดินของเราจะได้ซับน้ำได้เยอะๆนะครับ แล้วก็อีกจุดประสงค์หนึ่งก็คือการพรวนดินเนี่ยก็จะช่วยในการกำจัดหญ้าแก่ที่มันขึ้นอยู่ในร่องนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าตอนนี้เนี่ย ตรงสันร่องเนี่ยมันไม่มีหญ้าแก่แล้วนะครับ จะมีอยู่ก็ตรงที่พรวนไม่ถึงอย่างตรงแนวแถวอ้อยเนี่ยก็จะยังมีหลงเหลืออยู่บ้าง แล้วหลังจากที่ผมพรวนดินไปประมาณ ยี่สิบ วันนะก็มีฝนตกลงมาจริงๆตามที่คาดไว้เลย ซึ่งหลังจากที่ฝนตกลงมาแล้วเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นแน่นอนเลยก็คือเรื่องของวัชพืชนะครับ พวกลูกหญ้าเหล่านี้เนี่ยมันจะแตกโตขึ้นมาได้อย่างรวดเร็วเลยนะครับ โดยที่ประมาณสัก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ยบางทีเราก็จะเห็นได้แล้วนะครับว่ามันมีหญ้าอ่อนๆงอกขึ้นมา แล้วก็วัชพืชในแปลงหลักๆของเรานะครับ เท่าที่เห็นส่วนใหญ่จะเป็นประเภทใบกว้างแล้วก็เถาเลื้อยนะครับ พวกใบแคบนี่ไม่เห็นเยอะเท่าไหร่ แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งนะครับ ตัวนี้นี่เป็นพระเอกของเราเลยก็คือแห้วหมูนะครับ ซึ่งไอตัวแห้วหมูเนี่ยเราต้องปล่อยมันไว้ก่อน เพราะว่ามันกำจัดยากมากจริงๆ แล้วก็ค่ากำจัดก็ค่อนข้างสูงนะครับ เอาไว้ให้มันเยอะๆก่อน แล้วเราค่อยมากำจัดมันทีเดียวเลยก็จะคุ้มกว่า และในการกำจัดหญ้าอ่อนที่เพิ่งงอกนี่นะครับ เดี๋ยวผมให้คุณผู้ชมดูหญ้าอ่อนก่อน นี่นะครับ ก็จะเห็นว่ามันแตกขึ้นมาแล้วนะ เนี่ย เท่าที่เห็นนี่เป็นพวกใบกว้างหมดเลยนะครับ อ่ะ มาดูฝั่งนี้ก็ได้ อ่ะ เนี่ย ก็จะเป็นแบบนี้ทั้งนั้นเลย เป็นวัชพืชใบกว้างนะครับ แล้วก็มีพวกใบเถาแบบนี้ นี่คือเถาแห้งของมันนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเห็นว่ามีเถาอย่างนี้เนี่ย รับรองได้เลยว่าเถาเนี้ยยังไงเดี๋ยวมันก็ต้องเกิดขึ้นมาใหม่อย่างแน่นอนเลย เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับ เราก็เลยจะมาทำกิจกรรมในแปลงของเราเป็นการคุมและกำจัดวัชพืชนะครับ โดยที่เราจะใช้ยาทั้งหมดนะครับ มีสองตัวนะ ตัวแรกนะครับ ผมก็จะใช้เป็นตัวนี้นะ ตัวนี้นี่ผมใช้เป็นประจำเลยนะครับ เป็นบิคาโน่นะครับ ตัวนี้ใช้ตัวยาเป็นอินดาซิแฟมนะครับ ซึ่งจุดประสงค์ในการใช้ยาตัวนี้ก็เพราะว่ามันสามารถคุมวัชพืชทั้งใบกว้างและใบแคบในระยะก่อนงอกได้นะครับ เรียกว่าถ้ายังไม่งอกเนี่ยมันคุมได้เลย ทำให้หญ้าไม่เกิดนะครับ แล้วมันก็มีระยะเวลาในการคุมหญ้าได้ยาวนานด้วยนะครับ อย่างกรณีของผมเนี่ยรอบแรกผมใช้เป็นพวกยาเหลืองนะ ไอตัวนั้นเป็นเพนดิไฮโดรแคปใช่ไหมครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยมันก็จะมีระยะเวลาในการคุมประมาณสามเดือนนะครับ ซึ่งก็พอดีนะฮะ เพราะว่าถ้าอ้อยอายุสามเดือนเมื่อไหร่เราก็ต้องมาทำการพังหลังร่องเพื่อพรวนดินให้ฟูอย่างนี้อยู่แล้วนะ ก็ถือว่าระยะเวลาออกฤทธิ์ของยามันสัมพันธ์กับกิจกรรมในแปลงพอดี แต่ตอนนี้เนี่ยจุดประสงค์ในการใช้ยาของเราก็คือเราต้องการคุมในระยะเวลาที่ยาวนานนะครับ เรียกว่าจากวันนี้เนี่ยไปจนถึงตอนตัดอ้อยประมาณช่วงเดือนธันวามกราเนี่ย ผมวางแผนว่าจะไม่มีกิจกรรมอะไรที่จะไปพลิกหน้าดินอีกแล้ว เพราะฉะนั้นเราจึงหวังผลเรื่องของการคุมให้ยาวนานเป็นหลักนะครับ ก็เลยใช้เป็นบิคาโน่เนี่ยครับดี ส่วนตัวที่สองนะครับ ผมใช้เป็นตัวนี้เนี่ย นี่ครับไซทอนมิก ตัวนี้คือเขาก็จะเก่งในเรื่องของการกำจัดวัชพืชประเภทใบกว้างและเถาเลื้อยนะครับ ซึ่งก็ตรงตามเป้าหมายที่เราจะใช้เลยนะ เพราะว่าวัชพืชตอนนี้ที่เกิดขึ้นมาเนี่ยเป็นใบกว้างซะเป็นส่วนใหญ่ แล้วก็การกำจัดหญ้าเนี่ยตอนนี้มันยังเป็นลูกหญ้าที่กำจัดได้ง่ายอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นการใช้มันตั้งแต่ตอนนี้ร่วมกับยาคุมเนี่ยก็จะทำให้ตัวที่มันเพิ่งงอกขึ้นมานั้นตายไป ส่วนที่ยังไม่งอกก็จะไม่งอกเลย อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี แล้วก็ในเรื่องของอัตราการใช้งานนะครับ ตัวบิคาโนเนี่ยเราจะใช้กันอยู่ที่ สิบห้าถึงยี่สิบ มิลลิลิตร ต่อพื้นที่หนึ่งไร่นะครับ อันนี้ก็ต้องย้ำกันอีกเช่นเคยนะครับว่าตัวยาจะใช้ได้ผลหรือไม่ได้ผล นั้นก็ขึ้นอยู่กับว่าเราใช้ยาได้ถูกต้องตามสัดส่วนหรือเปล่า สัดส่วนผสม สิบห้าถึงยี่สิบ มิลลิลิตร ที่ว่าเนี่ยไม่ได้ว่าต่อน้ำเท่าไหร่นะครับ คุณผู้ชมจะใช้น้ำเท่าไหร่ก็ช่างนะครับ แต่ สิบห้าถึงยี่สิบ มิลลิลิตร นี่ก็คือต่อไร่นะครับ สมมุติว่าถ้าเราเป็นคนที่ชอบฉีดแบบให้ชุ่มให้โชกเลยนะ อัตราการใช้น้ำของคุณมันก็จะเยอะถูกไหม เพราะฉะนั้นเราก็ต้องรู้ก่อนว่าเราใช้ปริมาณน้ำต่อไร่เท่าไหร่นะครับ ยกตัวอย่างน้ำสองร้อยลิตรเนี่ย สมมุติว่าเราฉีดได้สองไร่ใช่ไหมครับ เราก็รู้แล้วแหละว่าต้องผสมยาเข้าไปเท่าไหร่ อย่างบิคาโนเนี่ยมันจะใช้ตั้งแต่ สิบห้าถึงยี่สิบ มิลลิลิตร ต่อไร่ใช่ไหม เพราะฉะนั้นถ้าสองไร่เราก็ต้องใส่ยาไปตั้งแต่ สามสิบถึงสี่สิบ มิลลิลิตร ประมาณนี้นะ ต่อมานะครับก็เป็นตัวไซทอนมิกนะครับ ตัวไซทอนมิกเนี่ยอัตราการใช้งานของเขาบอกว่าประมาณ สองร้อยห้าสิบถึงสามร้อย มิลลิลิตร ต่อไร่นะครับ อย่างขวดนี้เนี่ยมันก็มีปริมาณ ห้าร้อย ใช่ไหม ห้าร้อย มิลลิลิตร เพราะฉะนั้นขวดนึงเนี่ยก็จะฉีดได้พื้นที่สองไร่นะครับ แต่ทีนี้เนี่ยในการใช้ยาฆ่าบางทีอ่ะเกษตรกรเราก็จะนิยมว่าถ้าหญ้าไม่ใช่หญ้าแก่เนี่ยบางทีเราก็จะไม่ได้ผสมกันขนาดนั้นนะ บางทีเราอาจจะผสมน้อยกว่าปริมาณที่เขาแนะนำไปนิดนึง ก็เพื่อความประหยัดนั่นแหละพูดกันตรงๆนะครับ อย่างตอนนี้เนี่ยหญ้าเรายังเล็กๆขนาดนี้เนี่ยถึงมันจะโดนยาน้อยมันก็ยังตายนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ปรับเอาแล้วกันนะครับ บางทีมันก็ไม่ได้ตรงไปตรงมาซะทีเดียวนะครับ เอ่อ แล้วก็เดี๋ยวผมจะให้คุณผู้ชมดูลักษณะของอ้อยตอนนี้หน่อย จริงๆคุณผู้ชมก็จะเริ่มเห็นแล้วนะครับ ว่าตอนนี้อ้อยเราสูงขึ้นกว่าเดิมเยอะมากเลยนะครับ ถ้าย้อนไปดูตอนต้นคลิปที่เราตีดินเนี่ย แค่ประมาณ ยี่สิบ วันที่แล้วอ่ะประมาณนั้น อ้อยก็ยังไม่ได้สูงขนาดนี้นะ ตอนนี้นี่คือสูงขึ้นมากเลย แล้วก็ดูความหนาแน่นของอ้อยในแปลงนี้ ก็ค่อนข้างดีนะครับ เรียกว่าดีเลยนั่นแหละ แล้วก็ลักษณะของลำต้นนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าเริ่มมีลำมีปล้องขึ้นมาแล้วนะครับ แต่ยังอยู่ในกาบอยู่ แล้วก็เดี๋ยวต่อไปนี้เนี่ยผมจะให้คุณผู้ชมดูพัฒนาการของอ้อยของผมไปเรื่อยๆนะครับ ก็หวังว่าคุณผู้ชมจะติดตามช่องจ้องชาวไร่เป็นนานๆนะครับ เพราะว่าผมจะให้ดูกันทั้งขอบเลยว่าปีนี้แปลงนี้เนี่ยเราจะใช้เป็นผลิตภัณฑ์ของบาก้าล้วนๆเลยนะครับ จะได้รู้กันไปเลยว่าเออถ้าเราใช้สูตรของบาก้าเขาแล้วเนี่ยการได้ผลอะไรจะเป็นยังไง
ต่อกันที่วันนี้นะครับ ก็วันที่ผมถ่ายเนี่ยก็เป็นวันที่ สี่ สิงหาคมนะครับ นับอายุอ้อยได้ก็เข้าเดือนที่ห้าแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมก็เลยคิดว่าเดี๋ยวจะมาใส่ปุ๋ยเพิ่มสักหน่อยหนึ่งนะครับ โดยที่ผมก็คิดว่าเดี๋ยวจะใช้วิธีการโดยการให้คนหว่านแบบนี้เนี่ยนะครับ ปุ๋ยที่ใช้ก็เป็นบาก้าคอมเพล็กซ์เหมือนเดิมนะครับ ในส่วนของอัตราที่ใช้เนี่ยก็คือครึ่งกระสอบต่อหนึ่งไร่ครับผม
แล้วก็เมื่อเรามาดูกันที่ตัวอ้อยเนี่ย ก็จะเห็นได้ว่าอ้อยเนี่ยยังมีใบที่เขียวเข้มๆอยู่เลยนะครับ คืออ้อยยังไม่ได้แสดงอาการเหลืองหรืออะไรเลยนะ แต่ว่าอายุมันถึงแล้วอ่ะ เราก็ไม่อยากที่จะปล่อยเนิ่นนานไป ก็คิดว่าใส่ปุ๋ยไปเลยน่าจะเป็นการดีกว่านะ แล้วก็สาเหตุที่เราต้องใช้คนหว่านอย่างเงี้ย ก็เนื่องจากสภาพแปลงของเราเนี่ยมันมีคันสูงนะครับ ที่ติดถนนเนี่ยทำให้ เอ่อ รถไถเล็กเนี่ยมันลงไม่ได้นะ ตอนที่แปลงมันโล่งๆเนี่ยมันก็ลงได้หรอก หรือว่าถ้าเป็นรถใหญ่มันก็ลงได้ แต่ว่าก็นั่นแหละรถใหญ่มันก็ไม่สามารถมุดเข้าไปในร่องได้อยู่แล้ว ส่วนรถเล็กเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะ เอ่อ มุดเข้าไปแล้วไม่สามารถที่จะปีนออกมาได้นะ เพราะฉะนั้นก็เลยจำเป็นต้องใช้เป็นคนหว่านแบบนี้นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยทางบาก้าเนี่ยเขาก็แนะนำว่าการให้ปุ๋ยในรอบสองเนี่ยถ้าจะให้ดีจริงๆ ก็ควรจะเป็นการใส่แบบฝังนะครับ ก็อันเนี้ยเดี๋ยวผมจะอาจจะลองไปปรับใช้ในปีต่อๆไปนะ หรือว่าอาจจะเป็นแปลงอื่นที่มันมีสภาพเหมาะสมกับการที่จะใช้เครื่องจักรในการฝังปุ๋ย แต่ว่าในแปลงเนี้ยก็เอาเป็นแบบนี้ไปก่อนแล้วกัน ก็ขอเป็นหว่านไปนะครับ อ่า ความได้ผลอาจจะ drop ลงบ้าง แต่ก็ไม่เป็นไรนะ อ่ะ เราถือว่าเราทำตามเหมือนที่เคยทำทำมาก็แล้วกัน เพราะแต่ก่อนแต่ไรเราก็หว่านมา เพราะงั้นอันนี้เราก็หว่านไปก่อนนะ แล้วก็ส่วนเรื่องของการจะได้ผลเป็นอย่างไรเนี่ย ก็เดี๋ยวมาติดตามกันต่อไปครับ สำหรับในคลิปนี้เนี่ยก็ถือว่าเดี๋ยวผมขอจบไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวพออ้อยสูงกว่านี้โตกว่านี้อีกหน่อย เดี๋ยวก็จะมีกิจกรรมอื่นที่เราจะต้องทำที่ต้องใช้ ผลิตภัณฑ์ของบาก้าเพิ่มขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นก็ขอให้คุณผู้ชมเนี่ยลองติดตามชมไว้ด้วยนะครับ เพราะว่าที่ผมทำเนี่ยผมทำไว้ค่อนข้างที่จะละเอียดนะครับ ให้ดูในทุกๆขั้นตอนของกระบวนการทำ แล้วสุดท้ายเนี่ยเมื่อได้ผลเป็นอย่างไรเนี่ยผมเชื่อว่ามันจะมีประโยชน์ต่อการที่คุณผู้ชมจะไปทำตาม หรือจะไม่ทำตาม หรือจะมีวิธีการที่ดีกว่าในการปรับใช้ก็อันนี้ก็จะเป็นเรื่องที่ดีนะครับ ก็รบกวนกดติดตามไปด้วยแล้วกันนะครับ สำหรับวันนี้เดี๋ยวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ